จ้าเพื่อนๆมาเด้อสิพาอ่อมปู ยายโต่นสิพาอ่อมกะปูใส่หอยจ้า มีหอยขมแกะไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ แกะไว้ใส่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวจะพามาอ่อมหอย เครื่องเราก็ตำไว้เรียบร้อยแล้ว เครื่องก็สิมีพวกพริก ตะไคร้ กระเทียมเนาะค่ะ ตำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเอามาใส่เนาะจ้ะ นี่ล่ะ ปลาร้า พริก ตำกระเทียม ชูรสหยังลงใส่พร้อมกันเลยจ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดซะก่อน รอให้เดือดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาผักมาใส่ ผักก็มีผักหอม เดือดแล้วค่ะ ผักหอม ผัก อัน ผักขม ผักแก่นขมไหมค่ะ ผักแก่นขม กับผักหอม ยายโต่นใส่ผักแก่นขมกับผักหอมเนาะจ้ะ ก็สิมีผักมะระ ยอดมะระนำกำหนึ่ง <coughs> มาใส่นำกันค่ะ เริ่มหอมแล้ว ไฟก็แดงใจวาย ยายโต่นอ่อมปู บ่ใส่ผักอันนั่นนะจ้ะ บ่ใส่ผัก บ่ใส่ผักนางตู่เด้อค่ะ เพราะว่ายายโต่นบ่มีผักนางตู่ มีผักกะเพรา ยายโต่นไปเก็บผักกะเพราหอมๆมาใส่อ่อมปู หอม โอ๊ย เตาก็ได้เนาะ เป็นตาไปบ้านเก่าแท้บุ อือฮึ นี่ กล้วย เตาก็เป็นมอกแลกมอกแลกอยู่เตาก็ได้ พาหม้ออ่อมปูขวมซะเนาะ โอ๊ย โอ๊ยตาย เตาผู้ข้าคือเป็นจั่งซี้น้อบัดนี้ รอให้ผักสลดก่อนนะจ้ะ จั่งค่อยสิเห็นเนื้อปู เห็นบักหอย ผักบ่ทันได้ลงจ้ะ อ่อมปูต้องใส่ผักหลายๆเนาะค่ะ จั่งแซ่บ ผักแก่นขม ผักหอม ต้นหอม แล้วก็ยอดมะระ ขมอำลำพี่น้องเอ้ย แซ่บ ยายโต่นสิใส่ผักกะเพราเด้อค่ะ บ่ใส่ผัก บ่ใส่ผักคุณตู่เด้อ หอม ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เก็บผักกะเพรามาใส่ หอมเด้ สิติดใจนี่ผักกะเพรา ติดใจอ่อมกะปูใส่ผักกะเพรา หอม หอมห่วยห่วยนะคะ ยายโต่นก็สิ รอรอสิปรุง ใกล้สิปรุงจั่งสิใส่กะเพราเนาะจ้า เพราะว่าใส่แล้วก็ปรุงเลยมันจั่งหอม หอมบักคักเลยค่ะ เอ้ย เบิ่งแหน่ อายฮวดฮวดอยู่ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า หอมบ่ค่ะ หอมบ่ อ่อมกะปูใส่กะเพรา บ่ได้ใส่ผักนางตู่ บ่ได้ใส่ผักชีเด้อ ยายโต่นบ่มักผักชี บ่มักผักชีลาว แซ่บ มาเด้อจ้า มาเด้อ ใครมีใจก็ตาม